เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man นะครับผม วันนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับก็มีตัวอย่างเจ้ายุงแดงเข้านะครับเรามาอธิบาย skill กันคร่าวๆก่อนนะครับ skill คร่าวๆนะครับ skill หนึ่งก็คือเข้าไปตีนะครับตีสี่ครั้ง damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากพลังโจมตี อ่า skill ultimate นะครับเข้าไปปาดตัวหลังนะครับหนึ่งตัวใช้ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดมีวุฒิสามดาวนี้ก็จะเป็นหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วน ulti นะครับก็หลังรอบสองนะครับ เราก็จะมีการไล่ตีนะครับเมื่อทีมเราโจมตีตัวที่เลื่อนน้อยสุดของทีมเขานะครับโอเคประมาณนี้เราไปแบบเร็วๆนะครับแล้วก็รับ damage คีลดลงพอแล้วพอแล้วเราไปแค่นี้พอ โอเคเราไปไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเข้าไปและกดกันรัวๆนะครับผมสำหรับเจ้ายุงแดงนะครับตัวที่ทุกคนควรจะมีนะครับสำหรับใครที่ เล่นปีศาจหรือไม่เล่นปีศาจก็ก็คิดว่าควรมีอ่ะเพราะว่ามันแบบ ตีบอสก็ได้ พี วี พี ก็โกงอะไรเงี้ยครับเอาครับไปไปลุยกันเลยครับผมกดเลยครับไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะไม่ซีเรียสอะไรนะครับเพราะเราก็จะกดเรื่อยๆแบบ ยังไงก็ได้อะแบบไปมา
今日は歌手として
ยุงมาครับผม
新曲の宣伝に来てる。
ไปครับ ตัวแรกมาเป็นหน้ากากหวานนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เอส อาร์ ตัวที่สองนะครับสำหรับการเปิดโลแรกนะครับ
俺は外からここに来たんだ。
คอมโบ Infinity นะครับไปครับผมผมไม่คาดหวังอะไรมากนะครับผมจะคาดหวังแค่ ยุงแดงออกก่อนการันตีสักหนึ่งตัวนะครับผมไปกันต่อเลยครับผม โอเค อันที่สองก็ยังเป็น เอส อาร์ นะครับ คนรอกำลังเสริมน่าจะแม็กสายฟ้าโอเคครับผมไป
俺はヒーローいな。
ไปครับผมโลที่สามนะครับ อืมโลนี้ก็ยังเป็น เอส อาร์ เหมือนเดิมนะครับ กำจัดฮีโร่ให้หมดสิ้นนะครับผมโหราชันนั่นฟ้านะครับ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらの。
ไปฮะ ไปครับโลที่สี่ครับ ไปกันต่อยาวๆนะฮะอันนี้ก็โลที่สี่ก็ยังคงเป็น เอส อาร์ นะครับผม ยามาเกะกะอ่ากอริลลาไซบอกครับผม
者は必ず消すのが我らの。
ครับสำหรับโลที่สี่ก็ยังคงเป็น เอส อาร์ นะครับไปกันต่อที่โลที่ห้าครับผม โอเคครับผมโลที่ห้านะครับ ฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้น โอเค
今日は歌手として
หน้ากากหวานอีกแล้วนะครับ
新曲の宣伝に来た。
หน้ากากหวานมาบ่อยอันเนี้ยตัวตีเดียวอย่างเงี้ยโอ้โหมันชัดเจนแปลว่ายุงต้องมาครับผมไปต่อครับ โลที่หกกันแล้วเรียบร้อย โอเค เอ็น อาร์ เกือบไม่มาเลยเนี่ยโคจินอส
焼却。俺は埼玉先生の弟子。
โอเค โลที่หกผมว่าต่อไปนะครับโลที่เจ็ดโลที่แปดเนี่ย
埼
เอส เอส อาร์ ต้องมาสักหนึ่งตัวแล้วผมก็คาดหวังจะให้เป็นยุงนะครับผมไปครับผม โอเคครับ โลนี้ก็คงยังยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะครับ คุณรอนเสิร์ฟโอเค เหมือนเดิมแม็กไซฟ้า
俺はヒーロー
โอเคครับ
稲妻。
แม็กไซฟ้ามากันบ่อย ครับผมไปต่อครับ โอเค ยังเป็น เอส อาร์ นะครับ แล้วรถที่แปด แปดหรือเปล่า แปดมั้ง น่าจะ
行くか。
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
噂の尻尾を掴んで。
โอเค โลที่แปดก็ยังคงเป็น เอส อาร์ นะครับ ไปครับผม โลที่เก้า โอเค ฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นนี้แล้ว ใครอ่ะ โอเคครับ ยุงมา เก้าสิบใบครับผม ยุงมา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็จบกันเพียงเท่านี้ เอ้ย เอางั้นเลยเหรอ โอเคผม เอาไงอ่ะ ผมจะเอายุงการันตี ร้อยแปดสิบใบด้วยดีไหม แต่ว่า คือผมก็อยากได้หมา แล้วก็อยากได้ทัดด้วย เพราะว่าผมชอบทั้งคู่เลย ผม ผมชอบมาก ผมแบบ เออ ผม ผม ผมไม่ใช่คนเติมนะครับ ผมก็เลย เออ ขอแค่นี้แหละ เออ เออ จริงๆ ก็เดี๋ยวผมปั้นเรื่อยๆก็ได้ครับ ผมไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว ก็ยุง ยุงแดงมาแล้ว โอเค กรอบประมาณนี้ละกัน สุ่มยุงแดง ความเกลือไม่มีอยู่จริงครับผม สำหรับผมนะครับ ก็ อืม แค่นี้แหละ ก็ ก็คลิปยุงแดงอะครับผม ก็แค่สุ่มแบบง่ายๆก็ได้แล้วอะครับ ก็แค่เก้าสิบใบอะครับ น้องๆ ใช่ไหม เก้าสิบใบไหม อย่า อย่าบอกกูนับผิด อ๋อ ถูกแล้วฮะ นี่ฮะ ชัดเจนนะฮะ เก้าสิบใบอะครับ น้องๆ แบบ โอ้โห ออกง่ายเกิน ออกง่ายเกิน โอ้โห ออกง่ายขนาดนี้ก็เจียมโหสุดยอด สบายละ นี่ฮะ ตั๋วยังเหลือด้วยนะฮะ ตั๋วเหลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบสามใบนะครับผม ผมคิดว่าผมน่าจะสามารถเอา หมาเฝ้าบ้านเดือนหน้ากับ กับ กับทัดทันนะฮะ น่าจะทัน เดี๋ยวผมคำนวณอีกทีหนึ่งว่าทันไหม น่าจะได้ ผมรู้สึกว่า อืม น่าจะได้สำหรับแผนการครั้งนี้ก็ผมว่าหมาเฝ้าบ้านก็ค่อนข้างเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ พี วี พี ค่อนข้างเก่งเลยฮะ เก่งเลยแบบ ใช้ได้อะ ใช้ได้เลย แล้วก็เอาทัดฮะ แล้วก็ที่เหลือก็จะลองดองทุย โอเค ที่เหลือก็จะคิดว่าจะดองรอปูบอมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่เพียงเท่านี้แล้วกัน เราก็แบบไม่สุ่มแล้ว เพราะว่าเก็บไว้ อืม ไม่ได้เติมก็เลยแบบ อืม ต้องดองอย่างเดียวอะครับผม โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปในวันนี้นะครับ เอ้ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงที่ผมบอกจะเลิกเล่นอะ โอเค ผมอะ เออ จะเลิกเล่นจริงๆ เพราะว่าแบบในช่วงนี้มัน เออ ติดเรียนนู่นนี่นั่นอะ แต่ว่า เออ มันมีปัญหากับ ไอ ดี นิดนึง แล้วก็อุ้มผมก็จริงๆอะ ไอ ดี เนี้ย ตอนแรกอะไม่ใช่ของผม ผม ผมมีคนที่แบบเขาใจดีอ่ะเขาแบบเอามาให้ให้เล่นฟรีแบบเขาบอกเขาเลิกเล่นแล้วเขาให้ฟรีแล้วผมก็เออเอามาเล่นแล้วผมก็เออจะขายแล้ว อืมก็มันก็เป็น ไอ ดี เขาอ่ะแล้วก็อืมก็แบบมีปัญหาเรื่องรหัสด้วยเออ password แบบผมก็ต้องทักหาเขาไปแล้วก็อืมกว่าจะติดต่อกันได้แล้วก็ ขอขอ password อะไรเงี้ยเออมันนิดนิดหน่อยหน่อยเออก็เลย ยังไม่ได้เลิกเล่นนะก็แต่เล่นน้อยลงแล้วช่วงนี้ก็ทำ quest ทำอะไรว่างว่างแค่เสาร์อาทิตย์ก็ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่วันๆก็ทำ quest quest ประมาณเนี้ยเออ อะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า